ถ้าเราอยากจะอ้าปากให้มันกว้างนี้ก็ทำได้นะครับ หรือจะทำให้มันแคบ อย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โอ้โห ดูหลากหลายมากๆเลยนะ และแล้วในวันนี้ก็มาถึงสักทีนะครับ กับวันที่เรารอคอยกันมาอย่างยาวนานในวันที่ 21 นี้นะครับผมก็จะสามารถสร้างตัวละครจากเกม inzoi หรือว่า inzoi ได้แล้วนะครับผมซึ่งใครเนี่ยที่กำลังรอการสร้างตัวละครอยู่เนี่ยสามารถเข้าไป test คอมของตัวเองนะครับในการสร้างได้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยทางด้านของ Steam เนี่ยก็เปิดให้เราเนี่ย whitelist แล้วก็เข้าไปสร้างตัวเป็น demo ได้แล้วนะครับแต่ยังไม่สามารถที่จะเล่นเกมได้นะครับ เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาออเดิร์ฟสร้างตัวละครให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยนะครับว่าเรื่องเทคนิคเรื่องการปรับแต่งเนี่ยมันสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับ ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Tower of Fantasy หรือแม้กระทั่ง AFK Journey เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ option ก่อนก็แล้วกันนะ option ตอนนี้เนี่ยผมเล่นจอ 2K อยู่ ก็จะปรับไปที่ 2560 คูณ 1440 นะครับ เรื่องของ DLSS เนี่ยก็เปิดแบบ Quality เลยนะ แล้วก็เรื่องของ Frame Rate เนี่ยก็ปรับไปให้สูงๆเลยนะครับ ก็ยังสามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้แบบลื่นๆแล้วนะครับผม เรื่องของการ setting เนี่ยก็จะประมาณนี้นะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไปลองปรับแต่งกันดูเอาเองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไป New Game กันเลยดีกว่านะ อย่างแรกเลยเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยได้ตั้งชื่อก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อจริง หรือนามสกุลอะไรพวกนี้ก็จะมีบอกด้วยนะครับ ผมก็จะเขียนตามตรงตัวไปเลยแล้วกันนะครับ อะไรประมาณนี้นะ กดตั้งไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับผมเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ หรือว่าเราจะไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยก็ create ตัวนี้ไปได้เลยนะ นี่เลยนะครับผมก็จะมีหน้าตาลักษณะออกมาแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบตัวละครผู้ชาย หรือว่าชอบตัวละครผู้หญิงเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนเพศตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอ้โห แล้วดูหน้าตาแบบ คือแบบว่ามันทรงมันดูแบบว่าเป็นผู้ชายก็คือผู้ชายไปเลยผู้หญิงก็คือผู้หญิงไปเลยนะครับเซตแบบนี้ผู้หญิงก็จะอีกเซตหนึ่งก็จะดูแบบว่ามีความแบบเป็นผู้หญิงหน่อยมี shape หน่อยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอายุเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ยังไงบ้างนะครับ นี่เลยครับผมเริ่มตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ก็จะเขียนว่า child นะครับ แล้วก็จะมีตรงวัยรุ่นนะครับผมก็คือแบบวัยประมาณ 17-18 อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมีแบบตรงนี้ อันนี้คือ 20 ขึ้นแบบ 20 กว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็ปรับไปถึงวัยกลางคนเลย อันนี้ก็น่าจะเริ่มแบบมีริ้วรอย มีตีนกาขึ้นอะไรเพิ่มไปด้วยแล้วนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น senior senior นี่คือแบบแก่หลังค่อมแล้วนะครับ คุณผู้ชมลองดูนะ โอ้โห ถ้าเดินนี่คือแทบจะไม่ไหวแล้วนะครับ แต่เรื่องของหน้าก็ยังมีความแบบดูแบ๊วดูอะไรนิดนึงนะ ผมก็จะมาเปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็น วัยแบบสมบุกสมบันหน่อยนะครับวัยกลางคนนิดนึงทีนี้เนี่ยผมจะไล่ตั้งแต่ซ้ายไปขวาก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยลงมาแบบดูด้านล่างนะตรงเนี้ยมันก็จะมีจุดที่เราเนี่ยสามารถปรับสีปรับอะไรตรงนี้ได้ด้วยนะครับเนี่ยจะเอาให้มันสว่างให้เห็นขนาดไหนมันเหมือนเป็นสตูดิโอของเราอะครับในแบบพวกอารมณ์แบบถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้แสงขึ้นตรงไหนบ้างอยากให้ดำตรงไหนบ้างนะครับปรับได้หมดเลยนะเรื่องของแสงนะครับแล้วก็สามารถปรับ background เป็นพื้นหลังได้ด้วยอยากได้สตูดิโอแบบไหนนะครับอะไรประมาณนี้ก็ปรับแต่งได้หมดเลยนะครับของผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ มันจะได้ช่วยให้เราเนี่ยได้เห็นภาพได้ชัดมากขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีบอกนะครับผมเขาเรียกว่าอุปนิสัยแล้วกันนะครับเราสามารถใส่ได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการ Entertainer หรือว่า Dreamer อะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็ลองแปลๆแล้วก็ไปปรับแต่งกันดูนะครับผมเนี่ยถ้าเราอยากเลือกใส่เนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่ตรงนี้ไปแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยตรงนี้จะมีบอกหมดเลยนะทางฝั่งซ้ายรู้สึกว่าจะไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งขวากันบ้างดีกว่าฝั่งขวาเนี่ยตรงนี้ก็จะสามารถปรับในส่วนของ preset ได้เลยนะครับก็จะมีให้นะแบบว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้ preset แบบนี้เขาก็จะมีมาให้นะครับไม่ต้องแบบไปดัดหน้าไปเว้าจมูกไปบีบปากให้มันเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี preset มาให้เราแบบครบเลยนะครับเนี่ยใครอยากได้แบบแนวญี่ปุ่นหน่อยเกาหลีหน่อยอะไรประมาณนี้ก็มาปรับแต่งตรงนี้นะครับอยากได้แบบอเมริกันโซนยุโรปโซนเอเชียอะไรเงี้ยปรับได้หมดเลยนะครับผมมาเปลี่ยน preset ตรงนี้ได้แล้วแต่ความชอบของเรานะครับหรือเราอยากจะทำเองเนี่ยก็สามารถทำได้นะแต่ผมเลือก preset สัก preset หนึ่งแล้วกันนะครับผมให้เราเนี่ยได้ลอง test กันด้วยนะเอา preset แรกแล้วกันนะครับตรงนี้หลังจากเราได้ preset ตรงนี้แล้วนะครับถ้าเกิดอยากจะปรับอย่างอื่นเนี่ยก็ไปปรับที่หน้าตาได้นะครับเนี่ยอยากจะเปลี่ยนหน้าเฮ้ยไม่เอาหน้านี้เปลี่ยนหน้าอื่นอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยก็เปลี่ยนได้นะครับแล้วก็เรื่องของทรงผมด้วยนะครับผมเนี่ยจะเป็นผมยาวแบบว่าเป็นทรงของผู้หญิงอย่างเงี้ยเราก็สามารถใส่ได้นะครับเนี่ยให้มันดูเท่นะหนวดก็ใส่ได้นะครับใครอยากไว้แบบว่าทรงแบบหนวดขุนพันอะไรพวกเนี้ยนะครับสามารถปรับได้หมดเลยหรืออยากจะไว้เคราเพิ่มเติมให้มันดูดกขึ้นนิดนึงเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับหรือถ้าเราไม่ต้องการเลยเนี่ยอยากจะเปลี่ยนออกก็สามารถกดตรงเนี้ยในการเอาออกเนี่ยได้เหมือนกันนะส่วน skin เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของผิวนะครับอยากจะได้ขาวจั๊วะไปเลยหรืออยากจะได้ผิวแทนผิวสองสีอะไรพวกเนี้ยหรือจะเป็นแบบผิวแบบว่าคล้ำๆหน่อยอย่างนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับส่วนเรื่องของตาเนี่ยใครที่ชื่นชอบเรื่องของการปรับแต่งลูกตานะครับผมนี่ใส่คอนแทคเลนส์ใส่อะไรเข้าไปสีตาเนี่ยก็จะมีบอกด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของคิ้วเนี่ยก็มีให้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะแล้วก็เรื่องของตัวขนใต้ตาก็มีมาให้เหมือนกันนะครับหรือเราเนี่ยอยากจะปรับสีนะครับสีตามใจชอบเราได้เลยเนี่ยเราก็สามารถปรับเปลี่ยนสีตรงนี้ได้หมดเลยนะครับจะมาเป็นเขียวแบบเนี้ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็ makeup ก็เหมือนกันนะครับเรื่องของ makeup เนี่ยอยากจะปะให้มันดูแบบขาวสว่างหน่อยหรืออยากจะปรับสีตรงนี้นะครับให้มันเป็นสีเนื้อแบบอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นกัน เรื่องของสีปรับได้หมดเลยนะครับเรื่องของตัว การแต่งหน้าทำผมอะไรพวกนี้จะมีเรื่องของสีตรงเนี้ยให้เราปรับหมดเลยนะ อายแชโดว์นะครับ อายไลเนอร์กรีดตรงกรีดตาของผู้หญิงลิปสติกนะครับใส่ได้หมดเลยทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ในส่วนของ body สำหรับผู้ชายเหมือนกันนะครับผมเราสามารถสร้างกล้ามได้นะครับนี่เลยอยากจะทำให้กล้ามเนี่ยมันแบบดูโตดูมีซิกแพคมากขึ้นขนาดไหนนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วก็เรื่องของ body จะทำให้มันใหญ่ขึ้นดูท้วมขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ทำได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับอยากจะมีขนหน้าอกเพิ่มขึ้นมาไหมนะครับขนใต้สะดืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นกันหรือจะมีขนแขน นะครับผม ตรงเนี้ยก็สามารถทำให้เราได้เห็นชัดมากขึ้นนะปรับเปลี่ยนนิดนึงให้มันเห็นมากขึ้นนะครับจะดูแบบเป็นคนที่มีขนเยอะนิดนึงอะไรประมาณนี้หรือขนขาตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเนี่ยอาจจะยังมองไม่เห็นนิดนึงนะแล้วก็เรื่องของสีขนก็ยังสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับใครอยากจะมีขนแบบขาวๆอย่างนี้ทำได้หมดเลยนะมาถึงเรื่องของการแต่งองค์ทรงเครื่องกันบ้างแล้วกันนะครับเรื่องของการแต่งเสื้อมันก็จะมีบอกนะเราสามารถเปลี่ยนเสื้อได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีตัว preset มาให้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราแบบไม่อยากจะเลือกเสื้อแล้วไปใส่กางเกงตัวนี้ก็สามารถใส่แบบเสื้อที่มันเป็น preset แบบนี้ให้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปลี่ยนไม่อยากใส่นะครับก็นี่เลยครับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสีเนี่ยให้เปลี่ยนด้วยนะครับนี่เลยนะในส่วนที่ผมเคยบอกไปในคลิปข้างต้นนะครับจะมี My Texture ตรงเนี้ยเราสามารถโหลด texture ในตัวหรือว่าไฟล์รูปภาพอะไรต่างๆเนี่ยที่เรามีอยู่ในเนี้ยได้เลยนะครับแต่ผมหารูปภาพสักรูปหนึ่งแล้วกันเอารูปภาพที่ผมใช้เนี่ยมาใส่นะครับเดี๋ยวลองดูซินี่นะครับผมเอาเรื่องของรูปภาพของเราเนี่ยครับมาใส่นะให้มันดูแบบสวยงามมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้มันเพิ่มเรื่องของความใหญ่เข้าไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่เลยโลโก้ช่องของผมนะเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ใส่ให้มันดูเท่ได้นะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับว่าอยากได้แบบไหนอยากจะใส่แบบเป็นเสื้อที่เขา preset มาให้หรือว่าอยากจะใส่สีใส่ลายอะไรประมาณนี้ก็ได้หมดเลยครับเสื้อด้านในด้วยนะครับให้เราได้ใส่นะหรือจะใส่เป็นเซตเลยก็ได้นะครับเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบว่าคล้ายๆชุดหมีที่เราแบบใส่แบบพวกช่างกลช่างอะไรพวกเนี้ยหรือว่าจะเป็นแบบคล้ายๆชุดเดทที่เราต้องใส่ทั้งเสื้อและกางเกงพร้อมกันรวมถึงกางเกงขาสั้นก็มีให้ด้วยนะครับเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้นะไปจนถึงรองเท้านู่นเลยหลากหลายมากๆเลยนะครับก็ลองปรับเปลี่ยนใช้งานกันดูในส่วนของตัวรองเท้าเนี่ยถ้าใครอยากจะ mod หรือว่าอยากจะใส่ตัวพวกรองเท้าให้ทันสมัยขึ้นได้บ้างอะไรประมาณนี้ก็ไปลอง mod กันดูได้นะครับกางเกงในก็มีให้นะตรงนี้นะครับเรียบร้อยมาถึง accessory แล้วนะครับก็พวกของแต่งกายด้านนอกต่างๆไม่ว่าจะเป็นต่างหูสร้อยคอนะครับแหวนนาฬิกาอะไรพวกนี้หรือว่าแว่นตาเนี่ยก็มีให้หมดเลยนะครับใส่หมวกก็ได้นะถ้าใครอยากจะใส่นะครับแต่ผมอยากจะโชว์เรื่องของผมตัวหมวกเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ด้วยนะครับใส่แว่นตาให้มันดูเนิร์ดสักนิดนึงก็ได้นะครับนี่อะไรประมาณนี้แล้วก็เรื่องของตัวสร้อยแหวนเงินทองอะไรพวกนี้ก็ใส่ได้ใครอยากใส่สร้อยเลสแบบที่มันแบบว่าที่วัยรุ่นแรปเปอร์เขาใส่กันก็ทำได้นะครับตรงนี้นะแล้วก็จะมีพวกต่างหูใส่หู ใส่แบบเหมือนเป็นผู้หญิงเลย หรือมีต่างหูผู้ชายด้วยนะครับเนี่ยก็มีให้ใส่ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะพวกหูแมวถ้าก็รมถ้าเกิดว่าผู้หญิงใส่ก็จะดูสวยขึ้นอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็เรื่องของเล็บสีเล็บเราก็สามารถทำได้เหมือนกัน ใครจะทำเล็บใส่สีใส่ลายอะไรพวกนี้ก็จะมีบอกนะครับ แล้วก็สามารถปรับแต่งสีเล็บได้ด้วยนะครับ พอเราทำในส่วนของตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรให้ทำแล้วใช่ไหมต่อไปเนี่ยพอเรากด complete ไปปุ๊บนะครับผม มันก็จะเป็นการสร้างในส่วนของ Family เลย เราก็สามารถสร้างครอบครัวตรงนี้เพิ่มขึ้นมาได้นะครับ เป็นครอบครัวชื่ออะไรอะไรประมาณนี้ก็จะมีบอกหมดเลย แต่ผมขอย้อนกลับไปที่ preset ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไม่ได้พูดถึงนะ ในส่วนของโซนด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ย อันนี้ก็คือถ้าเป็นลูกศรซ้ายกับลูกศรขวานะครับ มันก็คือการกลับหน้ากลับหลังนั่นแหละ สมมุติว่าเราไม่ชอบตรงเนี้ย เสื้ออยากจะเปลี่ยนแนวก็สามารถกดกลับได้นะครับ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์ให้ใส่ด้วย ฟิลเตอร์เนี่ยก็จะมีทั้งแบบการ์ตูนนะครับผมเนี่ย โอ้โห ออกแนวการ์ตูนเลย มีเส้น มีขอบ มีลายนะครับ หรือจะ black and white ออกแนวย้อนยุค ย้อนสมัยนิดนึงนะครับ แล้วก็อยากจะเป็นแบบว่าสว่างนิดนึงเนี่ย ตรงเนี้ยจะสามารถปรับได้หมดเลยนะ drawing นะครับ เป็นภาพวาดก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โอ้โห สีดูแสบตามากๆเลยนะ แบบการ์ตูนนี่ก็ดูน่ารักไม่ใช่น้อยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของถ่ายรูปด้วยนะครับ เราจะยิ้มทำฟันทำอะไรพวกเนี้ยเนี่ยมันจะมีรูปให้เราถ่ายตรงเนี้ย ก็สามารถที่จะเอามาถ่ายเป็นวิดีโอ เป็นรูป photo ในการเอาไปลงปกคลิปเอาอะไรพวกเนี้ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับ คุณผู้ชมดูตรงนี้นะ มันจะเป็นคล้ายๆ capture นะครับ ที่เราเนี่ยสามารถที่จะโฟกัสหน้าตัวเองแล้วก็พูดแบบนี้ได้นะครับ ดูปากที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะ มันก็จะขยับไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบโคตรน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับการทำคอนเทนต์ในเรื่องของพวกสร้างภาพยนตร์ หรือว่าจะทำเป็นซีรีส์เป็นของตัวเองเนี่ย ก็สามารถทำได้เช่นกันด้วยการกดแค่ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ เนี่ยสามารถกดได้เลยนะ หรือถ้าเราไม่กดมันก็จะไม่มีขึ้นบอกตรงนี้นะครับ ไม่เชื่อมต่อนะ มันก็จะมีบอกไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราเนี่ยกดทำนู่นทำนี่สำหรับ iPhone นะครับผมก็ใช้พอดีก็เลยกดได้นะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะเชื่อมเรียบร้อยเลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเนี่ยก็จะมีการพูดแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผม เป็นอะไรที่แบบดูน่าสนใจมากๆเลยนะ ถ้าเราอยากจะอ้าปากให้มันกว้างนี้ก็ทำได้นะครับ หรือจะทำให้มันแคบ อย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โอ้โห ดูหลากหลายมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเกมนี้แล้วก็ครับ เตรียม whitelist รอไว้ได้เลยนะครับผม เกมก็จะเตรียมเปิดให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับ กลับมาที่ Family นะครับ ถ้าเกิดเราจะสร้าง Family เนี่ย ก็จะมีชื่อให้เราเปลี่ยนนะ จะเปลี่ยนชื่อก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ผมก็ไม่เปลี่ยนก็กดตกลงไปได้เลย มันก็จะมีบอกนะว่าเราเนี่ยสร้างตัว Family ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ Submit ไป มันก็จะมี cutscene บอกอะไรประมาณนี้นะครับ ว่าเราสร้างไว้แล้ว ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถเลือกเมืองได้นะครับ ว่าเราเนี่ยจะอยู่เมืองไหน จะไปลงอะไรยังไงบ้างนะครับ ถ้าฝั่งซ้ายนะครับ ตรงเนี้ยก็จะเป็นโซนของเกาหลี ฝั่งขวาสุดเนี่ยก็อารมณ์คล้ายๆกับพวก ตะวันออกหรือว่าเป็นพวกแบบว่ายุโรปทางโซนอเมริกาอะไรพวกนี้ก็จะมีบอกด้วยเหมือนกันนะครับผมเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยติดทะเลนิดนึงก็กดเข้าเมืองไปได้เลย แต่ว่าเกมเนี่ยรู้สึกเหมือนจะทำให้แค่นี้นะครับ ให้เราเนี่ยเข้ามาดูหน้าเมืองแล้วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอเกมเปิดแล้วกันนะครับ ถ้าใครที่ติดตามไว้เนี่ย ผมก็น่าจะทำเกี่ยวกับเกมนี้สักพักหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย ถ้าใครยังไม่ได้โหลดมา test นะครับ ลองโหลดมาดูนะว่าคอมเราจะไหวไหมนะครับ ปรับให้สุดไปเลย จะได้เห็นเรื่องของภาพ เรื่องของสีเนี่ยได้ชัดมากขึ้นนะครับ